สิฟังซุมือ
เอาเอา ลองลองสนะให้โอกาส
ละเห็นมาน้องผู้อาย อย่าฟังนายอัน เห็นพี่ดำปีปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นว่าดำปีปี
อ๋อ
เห็นว่าดำปีปี
เอาไม่ได้ว่าอันนี้คือ
มันลงไปยังก็ตำปะนั้น
อ๋อ
ล่องไหม
เห็นมาดำปีปี อย่าฟังขี้ดอกเมื่อไก่ ขอ อมหำในเด้อจ้า
เออ
เว้ยมันก็ถืออีกอยู่นี่
ผมว่านาจะได้มาลองเพลงอับปีเอาก็ได้เนี่ย
มันหวังดี
ละมนไปหาแต่วันนั้นเขาว่าขอเบานำแนเดอร์ไส้เขาว่าสิ
อ๋อ
ลองไหมลองไหม
ขอ เมานำในเด้อชาย อายยัง บ่ได้แอง นัว เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนเด้อ
ไปหาเปลี่ยนชุดไหนชุดเขาลองได้มาดอก
โอเคสาวบนบอก
ไปเปลี่ยนชุดออก
พิเศษเรื่องผลงานเพลงพิเศษพี่น้องหน้าหางเบิร์ดสุขุมทุกคนเด้อ เฝ้าเดี๋ยวนี้สาวผู้หาย เฝ้าน้ำอายอายบ่มองทุกคนบ่ไหว นี่จะเอิญพี่น้องมามองน้องแสนเท สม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 น้ำหน้า อยากตาหักเขาแห่ หากมีอ่อนหลอน้องคิดต่อแต่เขาเรียกตอนเฮามาบ่แห่ คนจนแพ้คนนี้กันทางตายังบ่อยู่คนจนแพ้คนนี้กันทางตายังบ่อยู่น้องเอาแต่เองยังบ่สู้สู้ต้องอย่าสนเจ็บมาคนนักคนต้องให้เจ็บมาได้เองก็สิทนให้อายเอาพี่มาแค่หัวเตือนแค่นี้บ่เอิญมาหอมคน เกิดมาจนทนเอาหน่อย น้ำตาหน่อยอายบ่โส โอ้เธอยามน้องอายก็พอใจใจยังพอเท่าไรมีเกียรติเรา สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงนอเรา แรกรักเคยเอาใจพอคนไม่เลย ไปเอาใจเขาแท้ แหวนวงน้อยก็ยังเอาเครื่องไปยื่นเขาใส่แหวนวงน้อยก็ยังเอาเครื่องไปยื่นเขาใส่เยื่อใส่ใส่ให้เย้าใส่รวยแม่ใส่แหวนหักบ่แม่นหักกันเด้อพัดเด้อแต่แต่เมื่อกี้อายบ่มีความหมายว่านำน้อง ห น้องเอ ฝากพี่น้องเนาะ สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงนอเรา แรกแรกเคยเอาใจพ่อคนไม่เลยเศร้าไปเอาใจเขาแทน แฟนของน้อยก็ยังเอาเพื่อนไปยื่นเขาใส่แฟนของน้อยก็ยังเอาเพื่อนไปยื่นเขาใส่นิ้วใส่ใส่ก็นิ้วใส่รวยหมอแขกใส่แดนค่ะมาแม่นทางกันก็เลยเด้อพันนี้บ้างแม่แม่มาที่อายก็มีความหมายว่านั่งนอง ว่า นาง น้องแอ ละนะ
เสียงปรบมือดังๆจากพี่น้องหน้าเวทีครับเป็นกำลังแห่งใจลูกหลานที่มาคอนเสิร์ตร่วมสมัยในค่ำคืนนี้ครับก่อนสิไปม่วนกันต่อกับพ่อหน้าสาวผู้นำทีมงานอีกยกหนึ่งน้องพี่น้องครับขออนุญาตแนะนำศิลปินผู้ร่วมเดินสายเดินทางกับลูกหลานที่วันคอนเสิร์ตร่วมสมัยปีนี้มีผู้ใดแน่ร่วมสร้างผลงานสร้างสีสันด้านบนเวทีเพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องไปเบิ่งคอนเสิร์ตร่วมสมัยยุไสก็สิเห็นศิลปินด้านบนเวทีนะครับร่วมสร้างสีสันผลงานการแสดงมีผู้ใดแน่เอาเริ่มต้นจากฟังทางนั้นผู้บ่าวจากเมืองขอนแก่นศิลปินดาวรุ่งคนเก่งน้องเก่งเป้งน้อยดาวเหนือ ยังมาทั้งนั้นแมนผู้สาวงามจากเมืองบรบือมหาสารคามสาวมรำสุดสะออนน้องเปลนัชชาพร อันนี้อยู่บ่ไก่บ่ไก่ผู้บ่าวจากอำนาจเจริญไอ้หนุ่มมาดโก้สะกดใจน้องแซกเลิศชัย
สวัสดีพี่น้องครับ
ผู้สาวงามจากอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีน้องนุชปิยวรรณ
สวัสดีค่ะ
ข้ามไปทั้งนั้นแม่นผู้สาวงามจากเมืองหอมแดงกระเทียมดีผู้สาวศรีสะเกษสาวมะลำหุ่นมิตรแกรนน้องชะแนนพิรัญญา
สวัสดีพี่น้องค่ะ
ผู้บ่าวหนุ่มหนุ่มรอจากนครพนมไม้หนุ่มฮอตบ่าวน็อตลำเพลิน
สวัสดีพี่น้องครับ
นี่แม่นผู้สาวงามจากเมืองกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุมศิลปินสาวสุดห้าวน้องคำเจ้าพราวนิกา
สวัสดีค่ะ
ผู้ขาตรงสุรชัยผู้บ่าวจากอำนาจเจริญสวัสดีพี่น้องไทยเจริญครับ ขอบคุณทุกคำมักแพงจากพี่จากน้องพี่น้องเท่าไทยเจริญพี่น้องกุดชุ่มนะครับพี่น้องผู้อยู่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับพี่น้องกุดชุ่มพร้อมเนาะพี่น้องยโสธรนะครับไม่กำลังเล่นใจในใจลูกหลานถือว่าเป็นเทือที่แรกแค่ขี้หมานลูกหลานได้มีโอกาสนำผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีมาฝากมาตอนพี่น้อง
เลี้ยลาเลี้ยลา
ฝากพี่ฝาก ลาใดอีกสู
ลาลาลาเลี้ยลาได้